ชิ้นส่วนไหนภายในรถห้ามโดนแอลกอฮอล์ สวัสดีค่ะ แตงโมกิติยาฮอนด้าสกลนคร ในสถานการณ์ที่เราต้องต่อสู้กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า แอลกอฮอล์ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการฆ่าเชื้อ ภายในรถยนต์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องหมั่นรักษาความสะอาดและฆ่าเชื้ออยู่เสมอ แต่มีบางชิ้นส่วนที่ต้องห้ามโดนแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้ชิ้นส่วนนั้นลอก หมอง ขึ้นขาว หรือละลาย ชิ้นส่วนไหนบ้างไปดูกันค่ะ หนึ่ง วัสดุที่เป็นโครเมียม สอง พลาสติก สาม หน้าปัดวิทยุ สี่ ฟิล์ม ห้า วัสดุที่เป็นเบาะหนัง แนะนำวิธีง่ายๆในการดูแลทำความสะอาดฆ่าเชื้อภายในรถนะคะ โดยการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ อย่างเช่นเดตตอล ผสมกับน้ำสะอาดเจือจาง และใช้ผ้าชุบน้ำบิดให้หมาด เช็ดภายในรถ แค่นี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆ ที่สามารถทำได้ทุกวันนะคะ Honda สกลนครขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน และส่งกำลังใจไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ สาธารณสุข ขอให้พวกเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ